ช่วงนี้เห็นทุกวันจนทนไม่ไหว มาเริ่มวาดกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน รูปนี้คุณครูไม่ได้มาวาดอย่างเดียวนะ คุณครูจะมีการระบายสีโปสเตอร์ให้ดูด้วย หน้ายาวๆ ตัวยาวๆ ขาสั้นๆ น้องหันข้างแบบนี้โครงสร้างโดยรวมคล้ายๆเลข7นะ บอกเลยทีแรกที่เห็นคุณครูนึกว่าเป็นจิ้งจก ดูอีกทีก็นึกว่าเป็นจระเข้ แต่ที่จริงแล้วน้องคือมังกร โอ้โห มาชวนเต้นกันทั้งวันเลย นักเรียนคนไหนเจอทุกวันเหมือนคุณครูบ้างคะ อ้าว คุณครูภรลืมวาดหาง แต่ไปวาดอีกตัวนึงซะแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาวาดหางกันนะ มังกรตัวนี้เราเห็นตาสองข้างเลยนะ รูปหน้าเอียงไปทางขวานิดๆ ดูที่ปากและจมูกจะเอียงไปทางตาขวามากกว่า โครงสร้างรูปนี้คล้ายเลขหนึ่งแบบกลับด้าน แล้วตัวก็เอียงๆด้วย นักเรียนที่มาฝึกวาดร่างเบาๆนะคะ ตอนฝึกวาดเราจะลบบ่อย รูปนี้เราต้องระบายสีด้วย ถ้าวาดเส้นเข้มๆ งานจะสกปรกนะ คุณครูภรต้องวาดเข้มๆ เพราะว่าเวลานักเรียนมาฝึกวาดต้องมองเห็นชัดๆ แต่ถ้าวาดปกติคุณครูจะวาดเบากว่านี้เยอะเลยนะ มาวาดหางกันต่อดูว่าหางสูงแค่ไหนและออกมาจากตรงไหนของลำตัว มาวาดหางที่เราลืมกัน ไม่อย่างนั้นน้องจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นน้องหางกุดแน่ๆ ถึงเวลาระบายสีกันแล้ว เอาสีขาวออกมาประมาณ3พู่กัน สีเหลือง1พู่กัน ใส่น้ำผสมรอไว้เลย ส่วนสีดำก็ประมาณ2พู่กันนะ แบ่งสีดำลงไปในสีขาวเล็กน้อย หากระดาษมาทดลองสีผสมให้ได้สีที่ต้องการก่อนนะ คุณครูเอาสีเหลืองระบายที่ตาก่อนทั้ง2ตัวเลย เสร็จแล้วก็เอาสีเทาระบายลำตัว ส่วนรายละเอียดที่เคยวาดไว้ให้เราเหลือสีขาวไว้นิดหน่อย เช่นที่เราวาดจมูกไว้ ที่เราวาดปากไว้ คุณครูจะเหลือสีขาวไว้ พอที่เราจะมองเห็น ตอนสุดท้ายที่ตัดเส้นสีดำจะได้มองเห็น เทคนิคการระบายสีโปสเตอร์ด้วยพู่กัน ให้นักเรียนจุ่มสี แค่ปลายพู่กันก็พอ แล้วนักเรียนจะควบคุมสีง่ายไม่ออกนอกเส้น นักเรียนเห็นไหมคะ ปลายพู่กันของคุณครูแหลมเหมือนใช้ปากกาเลย เป็นเพราะคุณครูจุ่มสีไม่มาก และปาดพู่กันกับขอบจานสีเพื่อให้พู่กันแหลมด้วย เวลาเราระบายถ้ารู้สึกว่าสีเหนียวเกินไป ให้ใส่น้ำเพิ่มทีละหยด2หยดพอนะ เพราะว่าถ้าสีเหลวเกินไป จะทำให้สีระบายออกมาแล้วไม่เรียบเนียน ถ้านักเรียนคนไหนสนใจอยากจะมาเรียนศิลปะกับครูภรโดยตรง คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้น2นะ มีสอนทั้งวาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน การออกแบบและเทคนิคการระบายสี ถ้าสนใจสอบถามคอร์สเรียน รอบเรียนและราคาได้ตามช่องทางนี้เลย ส่วนถ้านักเรียนอยากดูคลิปสอนแบบช้าๆ สอนละเอียดละเอียดไปตามดูได้ใน YouTube ช่องครูภรสอนศิลปะนะ คุณครูมีคลิปสอนวาดอนิเมะดังๆไว้เยอะมาก เลือกคลิปที่มีความยาวเยอะหน่อย จะเป็นคลิปที่สอนแบบละเอียดและมีการขึ้นโครงสร้างด้วย ตอนนี้คุณครูลงสีเทาใกล้เสร็จแล้ว นักเรียนจะเห็นว่ามีเส้นสีขาวๆที่คุณครูไม่ได้ระบายไว้ นั่นคือเส้นล่างที่คุณครูจงใจเหลือไว้นะคะ สีเทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้น ยังเหลือสีดำอีกหนึ่งสีนะ ยังไม่ทันเสร็จน้องจะเต้นซะแล้ว การตัดเส้นเราจะใช้พู่กันเบอร์เล็กประมาณเบอร์0ถึงเบอร์3นะ เทคนิคคือจุ่มสีน้อยๆเหมือนเดิม เราจะใช้ได้เหมือนปากกาเลย อย่าลืมปาดพู่กันเพื่อให้พู่กันแหลมๆก่อนด้วย และอีกอย่างใช้เฉพาะปลายของพู่กันอย่ากดพู่กันมากนักนะ ตอนฝึกใหม่ๆมือเราอาจจะไม่ค่อยนิ่ง ให้ค่อยๆลากช้าๆ ฝั่งไหนที่เราไม่ค่อยถนัด ให้หมุนกระดาษช่วยด้วย อย่างคุณครูจะไม่ค่อยถนัดเส้นแนวนอน ปกติจะต้องหมุนกระดาษช่วย แต่เวลาถ่ายทำถ้าหมุนไปมานักเรียนอาจจะเวียนหัว คุณครูก็เลยใช้การเอียงตัว หรือไม่ก็เอียงมือช่วย เพื่อให้เกิดทิศทางที่คุณครูถนัดขึ้น พอเราตัดเส้นสีดำแล้วผลงานจะดูสวยและคมชัดมากขึ้น ลืมบอกไปตรงจมูกและลายตรงกลางหน้าผาก ให้นักเรียนเอาสีเทาผสมให้เข้มขึ้นอีกนิดนึงแล้วระบายนะคะ ส่วนอื่นๆตัดเส้นสีดำตามปกติได้เลย ส่วนเส้นสีขาวที่เราเหลือไว้ ก็ช่วยทำให้เราตัดเส้นได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่ได้เหลือไว้ เราก็สามารถเอาดินสอมาล่าง เพื่อให้เกิดเส้นก่อนที่เราจะใช้พู่กันตัดเส้นสีดำได้นะคะ การตัดเส้นดำต้องตั้งใจทำให้สวยและคมที่สุด เพราะสีดำเป็นสีที่ดึงดูดสายตาที่สุดในภาพ ถ้าตัดเส้นสวยผลงานก็จะออกมาดูสวยตั้งแต่แรกเห็นเลย คลิปนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ภาพออกมาน่ารักและก็ถูกใจคุณครูมากๆเลย หวังว่านักเรียนทุกคนที่มาดูคลิปนี้จะได้รับเทคนิคดีๆที่คุณครูนำมาแสดงในคลิปนี้นะคะ สำหรับนักเรียนที่ดูจบถึงตอนนี้ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์เลข7+1แล้วส่งมาให้คุณครูภรหน่อยนะ คุณครูอยากเห็น FC ตัวจริงที่ดูจบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครูภรในทุกๆช่องทาง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย